ค่ะวันนี้เราก็มาที่สวนคุณปาอีกนะคะ วันนี้คุณปาจะทำการ ฉีดบำรุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ฉีดบำรุงนะคะ ก็จะเป็นตัว ฝาส้มฝาเขียวที่เราเรียกกันง่ายๆ คุณปามีสัดส่วนไหมคะ
อ๋อใส่สีเขียวขวดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ต่อน้ำ
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
1,000 ลิตรค่ะ
แล้วก็สีส้ม
สีส้มอีก
เราจะใส่ครึ่งขวด
ค่ะ ต่อน้ำ1,000 ลิตร
แคปซูลเราละลายน้ำมาแล้ว
อ๋อค่ะแคปซูลใส่ลงไปแล้ว
ใส่
รอบนี้มียาฆ่าแมลงอะไรไหมคะคุณปา
ก็ใส่ฆ่าแมลง
ใส่ปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนี้เราจะใส่ หนอนป้องกันหนอนที่มันจะเจาะลูก
อืมค่ะ อ๋อ
แล้วลูกเรายังไม่เม็ดยังไม่ดำเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีเชื้อรา
มีเชื้อรา
เราจะใส่แค่ประมาณ300
ค่ะ ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ต่อน้ำ1,000 ลิตรเพราะว่าไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่น้อยมากเลยเนาะ ค่ะ
หรือว่าเว้นได้เป็นบางครั้งไม่จำเป็นต้องใส่ทุกรอบค่ะเพราะมันจะไปรัดลูก
ค่ะ อืม
ใส่เอาประมาณกะๆโอเค ใส่ประมาณ300พอ
300ต่อน้ำ1,000 ลิตรสำหรับเชื้อรานะคะ
ใช่ ก็จะประหยัดลงหน่อยเพราะว่า
ประหยัดลงมาอีก
เขาไม่เน้นใส่ทุกรอบ
อืม เขาให้ดูที่หน้างานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะที่เรา ถ้ามันมีก็ค่อยใส่ถ้าไม่มีก็เว้นได้ครั้งเพราะมันจะไปรัดตึงลูกให้แน่นบางทีมันจะขยาย
ค่ะ ค่ะ อืม
เปลือกได้ช้า
ค่ะก็ใส่เท่าที่เราดูหน้างานนะคะ เราไม่ได้ใส่ทุกรอบคุณปาบอกว่ามันจะทำให้ลูกขยายช้าใช่ไหมคะมันจะไปควบคุมเนาะ
ใช่มันจะไปรัดแน่น
อ๋อมันจะไปรัดดึงแน่นนะคะ สำหรับ My Power Set ฝาส้มฝาเขียว ก็มีแคปซูลนะคะ
ค่ะเราละลายมาแล้ว
ใส่ตัวนี้ก็เป็น
แคปซูลให้หนึ่งในถุง
ตัวนี้คืออะไรคะคุณปา
ฆ่าแมลงค่ะ
อ๋อใส่ฆ่าแมลง
เราก็ใส่แค่ครึ่งเดียว
อืม
อันนี้คือแคปซูลนะเราละลายน้ำมาแล้วทิ้งไว้คืนหนึ่งใส่20
อ๋อค่ะ
เม็ดค่ะแล้วตอนนี้ลูกเราเริ่
อันนี้แคปซูลใส่แล้ว
มโต ใส่ไปแล้วค่ะ
ฆ่าแมลงใส่เยอะไหมคะ
ใส่ครึ่งเดียวค่ะ
ใส่ครึ่งเดียวต่อน้ำ1,000 ลิตร
ใช่ ซื้อรอบหนึ่งเราก็จะใช้ได้สองครั้ง
โอ้ประหยัดลงมาอีกใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
อืม
แล้วก็ บวกแค่เชื้อรากับฆ่าแมลง
ค่ะ
แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ My Power Fat เรา
ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยเร่งดูดซึมทำให้ยาหรืออาหารทั้งหลายที่เราฉีดไปมันได้ผล 100%
อ๋อได้ผล 100% เลย ถ้าอย่างนั้นก็หมายถึงว่าถ้าฝนตกนี่เราก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะคุณปา
ไม่ต้องกังวลค่ะอันนี้ผลปล่อยไปแล้วเนี่ยรอบนึง
อ๋อฝนตกไปแล้ว
เปียกใบเราก็ยังสามารถเกาะทำให้มันยึดเกาะได้เข้าไปในเซลล์ของผิว ลำไยเราได้
นี่นะคะ
เราก็ใส่แค่ฝาเดียว
ใส่ฝาเดียวก็คือประมาณ50 ซีซีเนาะ
ใช่ค่ะต่อน้ำ
ค่ะแล้วต่อน้ำ1,000 ลิตรประหยัดมากเลยค่ะคุณปา
ใช่ ขวดหนึ่งก็เกือบทั้งฤดูกาลเลย
ขวดหนึ่งก็ใช้ทั้งปีนะคะใช้ทั้งปีเลย
เพราะแปลงนี้ประมาณเกือบ200ต้นเราก็ฉีดแค่ถังเดียวอย่าง
อืมค่ะ
เพราะมีสารตัวนี้ช่วยไม่จำเป็นต้องแบบโชคมากเพราะมันเข้าทุกเนื้อ
มัน ค่ะทำให้ประหยัดขึ้นใช่ไหม
ใช่
ทำได้เข้าไปได้เร็ววันนี้นะคะเราก็พามาดูเนาะคุณปาทำการดูแลลำไยนะคะที่สวยๆที่วันก่อนที่ทำคลิปไปนะคะคุณปาใช้เซตนี้เลยนะคะเนี่ยใช้กันง่ายๆนะคะฉีดให้เห็นๆนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถที่จะไปทำตามคุณปาได้เลยง่ายๆนะคะราคาไม่ได้แตกต่างจากท้องตลาดนะคะแต่สิ่งที่แตกต่างคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะถ้าอยากรู้ให้ท่านผู้ชมพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้ข้อมูลจากคุณปานะคะนี่ลงสนามจริงทำจริงนะคะท่านผู้ชม
ใช่ทุกรอบ ใช้เองค่ะ
ใช้เองทำเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ